ทีนี้เรามาดูเรื่องของ Telecom นะครับหรืออุตสาหกรรมโทรคมนาคมที่บ้านเราบ้าง
อือฮึ
ปีที่ผ่านมาจะเห็นนะครับการควบรวมธุรกิจกัน เช่นกรณีของ True กับ dtac
อืม
นะครับหรือว่า AIS กับ 3BB ในเรื่องของตัว Wi-Fi กันด้วย อนาคตของธุรกิจ Telecom บ้านเราเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยประเด็นนี้กันกับนักวิเคราะห์ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและก็ธุรกิจนะครับ SCB EIC คุณเติ้ลกีรติญา ครองแก้วคุณเติ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่าปีที่แล้วนะคะควบรวมคึกคักกันทีเดียวนะคะหลายคนก็มองการเป็นทั้งโอกาสแล้วก็เป็นความท้าทายด้วยนะคะเรามองการควบรวมไม่ว่าจะเป็น True dtac AIS กับ 3BB ในปีที่แล้วอย่างไรบ้างในมุมมองของ SCB คะ
เดี๋ยวต้องพูดถึงอันนี้ก่อนนะคะก็คือจริงๆอะค่ะธุรกิจ Telecom อะในต่างประเทศอะค่ะในหลายประเทศเนี่ยเขาก็มีการควบรวมกันเกิดขึ้นด้วยอะค่ะก็อันนี้เนี่ยก็เนื่องมาจากว่าในหลายประเทศอะค่ะเขาก็เผชิญภาวะที่รายได้เติบโตชะลอตัวลงอะค่ะซึ่งเราก็มีข้อมูลอ้างอิงจากตัวเลขของ
อืม
GSMA ที่เขาเป็นองค์กรต่างประเทศอะค่ะที่มีการเก็บข้อมูลที่เกี่ยวกับ Mobile Economy ทั่วโลกเลยเนี่ยเขาก็ได้คาดการณ์ไว้ด้วยนะคะว่า ธุรกิจ Telecom เนี่ยทั่วโลกเลยเนี่ยก็จะมีการเติบโตของรายได้ที่ชะลอตัวลงอะค่ะ
ค่ะ
โดยก็ชะลอตัวลงจากปี 2023 ที่เติบโตอยู่ราวๆ 2.5% นะคะ
อือหือ
ลดลงเป็นราว 1% ในปี 2030 อะค่ะอันนี้เนี่ยก็เนื่องมาจากว่าคนส่วนใหญ่อะค่ะเขาก็มีการเข้าถึงบริการอินเทอร์เน็ตกันมากแล้วอะค่ะทำให้การขยายฐานลูกค้าเนี่ยก็เป็นไปได้ยากด้วยรวมไปถึงก็มีการ มีในเรื่องของการแข่งขันด้านราคาที่รุนแรงของผู้ให้บริการนะคะตรงนี้ก็ทำให้รายได้ตรงนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตน้อยลงด้วยอะค่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าเราดูจากในสไลด์อะค่ะก็คือของไทยเนี่ยก็ตลาด Telecom ของไทยเนี่ยก็หดตัวลงในช่วงปี 2020 ถึง 2022 อะค่ะโดยเฉพาะตลาดมือถือเนี่ยที่เขามีสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยตรงนี้ก็มีการหดตัวสูงสุดด้วยนะคะขณะที่ตลาดอินเทอร์เน็ตประจำที่อะค่ะหรือที่เราเรียกกันว่าแบบเน็ตบ้านเนี่ยก็มีการเติบโตเพียงเล็กน้อยค่ะอยู่ที่ราว
อืม
1% ต่อปีเท่านั้นนะคะ
อืม
โดยของเน็ตบ้านนี้ก็จะมาจากการขยายพื้นที่ให้บริการนะคะแล้วก็ พฤติกรรมของผู้บริโภคอะค่ะที่นิยมใช้บริการด้านความบันเทิง ในบ้านแล้วก็มีการใช้อุปกรณ์ smart home ที่มีความจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลามากขึ้นด้วยอะค่ะ ก็อันนี้ถ้าเรามาดูในเรื่องของอัตราค่าบริการนะคะก็ที่เราได้พูดถึงเมื่อสักครู่อะค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยผู้ใช้บริการเนี่ยก็มีการใช้อินเทอร์เน็ตกันมากขึ้นด้วยแต่ว่าก็มีการแข่งขันด้านราคาที่เข้มข้นนะคะตรงนี้เนี่ยก็เลยไปกดดันรายได้เฉลี่ยต่อหมายเลขของผู้ให้บริการนะคะหรือว่า ARPU ตรงนี้ให้อยู่ในระดับที่ต่ำนะคะทั้งของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ตบ้านเลยค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ รายได้เติบโตน้อยลงด้วยอะค่ะขณะที่ธุรกิจ
อืม
telecom เนี้ยก็เป็นธุรกิจที่เขาต้องมีการ ลงทุนทางด้านเทคโนโลยีอะค่ะเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีให้เป็นให้ทันตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องใช้เม็ดเงินลงทุนที่สูงอะค่ะก็ปัจจัยพวกนี้เนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยที่ ทำให้ผู้ให้บริการนะคะทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยเนี่ยเขาต้องปรับตัวเพื่อเพิ่มรายได้อะค่ะซึ่งกลยุทธ์หลักๆที่เขาปรับตัวเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบอะค่ะ กลยุทธ์แรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของมีการให้บริการด้านเทคโนโลยีเพิ่มเติมอย่างเช่นพวก TV box หรือว่ากล่องที่ดูทีวีและความบันเทิงอะค่ะพวกวิดีโอสตรีมมิ่งผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะรวมไปถึง มีการให้บริการลูกค้าองค์กรนะคะอย่าง SME ในด้าน Business Solution หรือว่า Data Center แล้วก็ Cloud Service อะค่ะซึ่งการ ให้บริการพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ให้บริการนะเขามีรายได้เพิ่มเติมจากตรงนี้อะค่ะนอกจากนี้เขาก็ยังเป็นการกระตุ้นให้มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่เป็นรายได้หลักของเขาด้วยนะคะ
อืม
ส่วนอีกกลยุทธ์หนึ่งเนี่ยที่ได้รับความสนใจมากๆเลยก็คือการควบรวม
อืม
คือกลยุทธ์นี้เนี่ยก็เป็นกลยุทธ์ที่จะช่วยให้ผู้ให้บริการนะคะเขาขยายตลาดได้กว้างขึ้นนะคะแล้วก็ ช่วยให้รายได้เติบโตได้รวมถึง ประหยัดเม็ดเงินการลงทุนที่จะซ้ำซ้อนกันได้ในอนาคตนะคะจากเดิมที่จะต้องลงทุนที่เหมือนกันทั้งสองบริษัทนะคะก็จะเป็นการลงทุนแค่บริษัทเดียวนะคะ
อืม
โดยในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการควบรวมในธุรกิจ telecom กันมาอย่างต่อเนื่องอะค่ะแล้ว ก็คาดว่าจะมีดีลต่างๆของต่างประเทศอะค่ะที่เขาจะมีการประกาศควบรวมเพิ่มเติมด้วยอะค่ะ
ครับคุณต้นครับทีนี้ถามนิดนึงเราถามเรื่องเกี่ยวกับเมืองไทยไปแล้วเมื่อสักครู่บอกมันเป็นเทรนด์เนาะที่ว่าทั่วโลกเองเขาก็ต้องมีการควบรวมกันพอเขาควบรวมกันแล้วคุณเติ้ลพอมีกรณีตัวอย่างไหมครับว่าพอเขาควบรวมกันแล้วเนี่ยผลออกมาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงผลกระทบที่มีต่ออุตสาหกรรม telecom เป็นไงบ้างครับ
อืม
ก็สำหรับผลกระทบจากการควบรวมเนี่ยหลักๆเลยจะเป็นในเรื่องของผลกระทบด้านราคาค่ะซึ่งเขาก็มีหน่วยงานของต่างประเทศอะค่ะที่มีเป็นหน่วยงานกำกับด้าน telecom ในยุโรปเนี่ยเขาก็ได้มีการศึกษานะคะแล้วก็เขาก็พบว่าในบางประเทศเนี่ยหลังการควบรวมเนี่ยก็มีการส่งผลให้อัตราค่าบริการเพิ่มขึ้นนะคะอย่างเช่น
อืม
การควบรวมของ อินโดนีเซียในปี 2022 เนี่ยก็พบว่ารายได้เฉลี่ยต่อหมายเลขเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าในบางประเทศเนี่ยที่เขาอาจจะมีหน่วยงานกำกับอะค่ะที่เขามีการกำหนดเงื่อนไขการควบรวมอะค่ะโดยเงื่อนไขเนี้ย มีการกำหนดที่สอดคล้องกับลักษณะตลาดนะคะตรงนี้ก็จะช่วยบรรเทาการเกิดผลกระทบด้านราคาได้ค่ะแล้วก็ช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยค่ะเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพได้ค่ะในราคาที่เหมาะสมก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่นการควบรวมของมาเลเซียในปี 2022 เนี่ยที่หน่วยงานกำกับอะค่ะเขาก็มีการ กำหนดเงื่อนไขไว้ว่าผู้ควบรวมเนี้ยต้องคืนคลื่นความถี่บางส่วนให้กับภาครัฐนะคะแล้วก็
อืม
บางส่วนเนี้ยก็ต้องแบ่งให้คู่แข่งรายย่อยเช่าใช้โดยคู่แข่งรายย่อยเนี่ยเขาก็กำหนดเงื่อนไขอีกว่าคู่แข่งรายย่อยต้องเป็นคู่แข่งที่เขาไม่มีคลื่นความถี่เป็นของตัวเองแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ควบรวมอะค่ะตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้คู่แข่งเนี่ยเขาสามารถแข่งขันได้มากขึ้นนะคะพอแข่งขันมากขึ้นแล้วเนี่ยตรงนี้ก็มีโอกาสบรรเทาผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของค่าบริการได้อะค่ะ
อืม อืม ค่ะทีนี้ถ้าเรามองทิศทางของบ้านเราล่ะคะอุตสาหกรรมโทรคมนาคมควบรวมแล้วจะเป็นยังไงจะเป็นแบบอินโดนีเซียที่ค่าบริการเพิ่มขึ้นจะเป็นแบบมาเลเซียที่ภาครัฐจะเข้ามาพูดตรงก็คือมามีบทบาทนะคะในการกำกับแล้วก็ทำให้กลับมาสู่ระดับที่มีเสถียรภาพมากขึ้นเรามองว่าจะเป็นในรูปแบบไหนคะ
อืม อืม
ค่ะเดี๋ยวสำหรับทิศทางตลาด Telecom ของไทยเดี๋ยวขอแยกเป็นทั้งสองดีลนะคะ
อืม
ก็ในเคสแรกเนี่ยของ True dtac อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการควบรวมในธุรกิจสัญญาณโครงข่ายมือถือ ก็ในธุรกิจเนี้ยก่อนการควบรวมอะค่ะนับว่ามีการแข่งขันที่ดุเดือดเลยด้านราคาค่ะทำให้ผู้บริโภคอะค่ะเขาได้ประโยชน์จากจุดนี้ด้วยแต่ว่าการควบรวมเนี้ยทำให้ผู้ให้บริการรายใหญ่เนี่ยค่ะลดลงเหลือแค่2รายก็คือ True กับ
ค่ะ อืม
AIS นะคะอันนี้เนี่ยไม่ได้นับรวม NT ที่เขามีส่วนแบ่งตลาดอยู่แค่ 4% นะคะ
อือหือ
โดยการควบรวมเนี้ยก็ส่งผลให้ค่า HHI อะค่ะซึ่ง HHI เนี่ยก็เป็นดัชนีที่สะท้อนถึงระดับการแข่งขันนะคะโดยค่านี้ก็เพิ่มขึ้นราวๆ 40% เลยมาอยู่ในระดับที่การแข่งขันเนี่ยก็เกือบจะเท่าๆกันของผู้ให้บริการทั้ง2รายอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็อันนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ทั้งในกรณีที่การแข่งขันเนี่ยค่ะก็จะการแข่งขันด้านราคาเนี่ยก็จะยังดุเดือดเหมือนเดิมหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าการแข่งขันด้านราคาค่ะจะลดระดับลงก็โดยทาง
อืม
SCB EIC เนี่ยก็ได้ประเมินไว้ว่าในระยะแรกอะค่ะรายได้เฉลี่ยต่อหมายเลขอะค่ะของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมือถือเนี่ยก็จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ว่า
อืม
หลักๆเลยเนี่ยก็จะมาจากการใช้งานของผู้บริโภคที่ขยายตัวค่ะรวมไปถึงมีการใช้งานบนโครงข่าย 5G ที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในระยะต่อไปเนี่ยเราก็มองว่าระดับการแข่งขันด้านราคาค่ะในตลาดแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมือถือเนี่ยก็
อืม
มีโอกาสที่จะมีความเข้มข้นน้อยลงซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเสี่ยงต่อ การเพิ่มขึ้นของค่าบริการด้วยค่ะโดยเรามองว่าการแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นไปในเชิงในทิศทางของการแข่งขันในเชิงคุณภาพสัญญาณหรือว่าคุณภาพการให้บริการมากกว่าค่ะอย่างเช่นพวกการพัฒนาความเร็วอินเทอร์เน็ตหรือว่าการมีตัวเลือกแพ็กเกจที่หลากหลายมากขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มองว่าเป็นไปตามความต้องการของผู้บริโภคส่วนใหญ่อะค่ะที่เขามีความต้องการใช้งานโครงข่ายมือถือที่มีคุณภาพด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ
สำหรับอีกดีลหนึ่งก็คือ AIS แล้วก็ T-Broadband เนี่ย ซึ่งดีลนี้เนี่ยก็เป็นการที่ AIS เนี่ยเข้าซื้อธุรกิจอะค่ะทั้งธุรกิจอินเทอร์เน็ตประจำที่ของ Tree Broadband แล้วก็โครงข่าย Jazz Eve เลย โดยการเข้าซื้อของ AIS เนี่ยค่ะทำให้ค่า HHI เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นราวๆ 45% เลย ตรงนี้เนี่ยก็สะท้อนถึงระดับการแข่งขันที่มีโอกาสลดลงนะคะซึ่งก็
อืม
มีแนวโน้มส่งผลให้ค่าบริการเพิ่มขึ้นได้ในระยะข้างหน้าค่ะ
อืม
โดยทาง SCB EIC เนี่ยก็มองว่าในระยะแรกอะค่ะเราอาจจะยังเห็นการเปลี่ยนแปลงของค่าบริการไม่ชัดมากนักนะคะ เนื่องจากว่า AIS เนี่ยเขาต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของกสทช.อะค่ะที่ให้คงราคาแล้วก็ความเร็วของแพ็กเกจขั้นต่ำของอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยไว้ตามเดิมเป็นระยะเวลา 5 ปี
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ AIS เนี่ยค่ะก็จะเน้นไปในการขยายฐานลูกค้าไปยังกลุ่มผู้ใช้ T-Broadband นะคะที่มีอยู่ทั่วประเทศค่ะให้เข้าถึงบริการของ AIS ได้มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นพวก กล่อง AIS Playbox หรือว่าการให้บริการด้าน Business Solution สำหรับธุรกิจ SME อะค่ะ ทีนี้ถ้าถามมุมมองในระยะต่อไปเนี่ยเราก็มองว่าของอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ย คาดว่าการแข่งขันด้านราคาค่ะในระยะต่อไปเนี่ยก็จะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าการขยายพื้นที่ให้บริการนะคะของผู้ให้บริการ ในอนาคตที่จะขยายไปในพื้นที่นอกเมืองอะไรต่างๆนะคะก็จะมีแนวโน้มที่จะไม่ทับซ้อนกันแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้อัตราค่าบริการเฉลี่ยเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ด้วยค่ะ ทีนี้ถ้าเรามองในภาพรวมอะค่ะของการควบรวมของทั้งสองดีลอะ
อืม
การควบรวมเนี้ยทั้งสองดีลนี้อะค่ะก็ทำให้ผู้บริการรายใหญ่ของไทยเลยในธุรกิจ Telecom อะค่ะเหลืออยู่เพียงแค่2รายอะค่ะโดยทั้ง2รายเนี้ยก็จะมีการให้บริการที่ครอบคลุมทั้งแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมือถืออินเทอร์เน็ตประจำที่รวมไปถึงบริการด้านเทคโนโลยีอื่นๆนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้มองว่าการแข่งขันนะคะมีแนวโน้มที่จะเป็นไปในรูปแบบของการนำเสนอแพ็กเกจพ่วงที่มีให้เลือกหลากหลายมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นพ่วงทั้งอินเทอร์เน็ตบ้านอินเทอร์เน็ตมือถือแล้วก็บริการพวกความบันเทิงหรือว่าอาจจะเป็นพ่วงบริการพวกเป็นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วก็ให้เช่าใช้อุปกรณ์
อืม อืม
smart home อะค่ะพร้อมกับมีให้บันทึกข้อมูลในระบบคลาวด์ด้วยเป็นต้นนะคะ
อืม
ซึ่งบริการพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกระตุ้นนะคะให้ผู้ให้บริการเนี่ยเขาก็มีการแข่งขันในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมหรือว่า บริการใหม่ๆมานำเสนอลูกค้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะซึ่ง
ค่ะ
นวัตกรรมใหม่เหล่านี้เนี่ยก็จะต้องอาศัยโครงข่ายที่มีคุณภาพสูงนะคะก็ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้ให้บริการเองอะค่ะเขาต้องพัฒนาโครงข่ายอินเทอร์เน็ตคุณภาพอินเทอร์เน็ตอะมารองรับนวัตกรรมใหม่ๆเหล่านี้ด้วยอะค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่จะได้รับประโยชน์จากการแข่งขันด้วยทั้งในเรื่องของการสามารถเข้าถึงบริการใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆที่จะมีมานำเสนอในอนาคตอะค่ะสามารถเข้าถึงได้ง่ายได้สะดวกรวมไปถึงเข้าถึงโครงข่ายอินเทอร์เน็ตที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะ ครบถ้วนนะวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณเติ้ลครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเติ้ลนะคะ คุณกีรติญาครองแก้วนะคะ นักวิเคราะห์จากทางด้านของ SCB EIC นะคะ ดังนั้นถ้าเทียบแล้วเนี่ยจริงๆ ก็ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็น True dtac AS3BB เนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้การแข่งขันลดลง แล้วก็ทำให้ค่าบริการเพิ่มขึ้นได้แน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญอาจจะเห็นการขายพ่วงมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเหลือเจ้าตลาดเพียงแค่ 2 รายเท่านั้นนะคะ
อืม
คือพ่วงเน็ตบ้านกับเน็ตมือถือไปเลยนะคะ รวมถึงในด้านของการเพิ่มบริการต่างๆ เช่นคลาวด์หรือว่า service อื่น แล้วก็อาจจะทำให้มีมิติของการแข่งขันเนี่ยลดลง แต่อย่างไรก็ตามผู้บริโภคก็อาจจะได้ประโยชน์มากขึ้น แม้จะต้องเสียค่าบริการเพิ่มขึ้นบ้างก็ตามค่ะ
น่าเชื่อนะหลายคนบอกว่า Telecom นี่คืออีกหนึ่งลมหายใจของมนุษย์เรานะแต่ที่สุดแล้วกลายเป็นว่าเรื่องของ ARPU ก็อาจจะปรับตัวต่ำลงนะครับแต่ท้ายที่สุดนี่ก็คือธุรกิจแหละครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหลายๆฝ่ายเองก็บอกว่าเราต้องพุ่งไปสู่ความมิติของความเป็น
ค่ะ
tech มากขึ้นส่วนจะเป็น tech อะไรนำเสนออะไรก็ต้องติดตามดูมาเรื่อยๆว่าจะมี roll out อะไรบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ